Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงของจีนอย่าง Chengdu J สิบเอ็ด หรือที่หลายคนรู้จักกันว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของกองทัพอากาศจีน เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสมดุลระหว่างพลังการรบ เทคโนโลยีและราคาที่แข่งขันได้ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศต่างหันมาจับตามองในตลาดยุทโธปกรณ์โลก Chengdu J สิบเอ็ด ถูกพัฒนามาจากแบบแปลนของรัสเซียสุคอย เอส ยู ยี่สิบเจ็ด แต่จีนได้ทำการผลิตและปรับปรุงให้เข้ากับมาตรฐานของตัวเอง เครื่องบินลำนี้มีความยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร ปีกกว้างเกือบ สิบห้า เมตร และน้ำหนักบรรทุกสูงสุดเกือบ สามสิบ ตัน สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้น และระเบิดนำวิถีต่างๆ ทำให้มันกลายเป็นนักล่าบนท้องฟ้าที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก ในด้านสมรรถนะ J สิบเอ็ด สามารถทำความเร็วได้ถึงแมท สองจุดสามห้า หรือเกือบ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากในมาตรฐานของเครื่องบินรบยุคที่ สี่ นอกจากนี้ยังมีพิสัยบินที่ไกลกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และสามารถเพิ่มระยะทางได้มากขึ้นหากใช้ระบบเติมเชื้อเพลิงขณะบิน จุดเด่นนี้ทำให้ J สิบเอ็ด มีความสามารถในการปฏิบัติการทั้งการป้องกันน่านฟ้าและโจมตีเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านเครื่องยนต์ J สิบเอ็ด ใช้เครื่องยนต์คู่ เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ ที่ให้แรงขับสูงสามารถสร้างพลังในการขึ้นบินอย่างรวดเร็ว รวมถึงรองรับการบินผาดแผลงได้หลายรูปแบบ เครื่องบินรุ่นใหม่ของ J สิบเอ็ด บางเวอร์ชันยังได้รับการอัปเกรดเป็นเครื่องยนต์ที่จีนพัฒนาเอง เช่น ดับเบิลยู เอส สิบ ที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นและลดการพึ่งพารัสเซียลง เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีภายในคอกพิทของ J สิบเอ็ด ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบจอแสดงผลหลายหน้าจอทำให้นักบินสามารถควบคุมและประเมินสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ radar ที่ติดตั้งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน ซึ่งช่วยเพิ่มความได้เปรียบในสถานการณ์การรบทางอากาศ ในด้านการใช้งานจริง J สิบเอ็ด ได้ถูกนำมาทดสอบและใช้งานจริงในหลายภารกิจของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน และยังมีการพัฒนารุ่นย่อยหลายรุ่น เช่น J สิบเอ็ด เอ J สิบเอ็ด บี และ J สิบเอ็ด ดี โดยในแต่ละรุ่นก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้น ทั้งในด้านน้ำหนักวัสดุคอมโพสิตที่เบาและแข็งแรงขึ้น รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากขึ้น สำหรับราคานั้น J สิบเอ็ด ถือว่าถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกอย่าง เอฟ สิบห้า หรือ Eurofighter Typhoon มากข้อมูลที่มีการเปิดเผยระบุว่าราคาต่อเครื่องของ J สิบเอ็ด อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ซึ่งถือว่าถูกกว่าคู่แข่งครึ่งหนึ่ง และนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายประเทศในเอเชียและตะวันออกกลางเริ่มสนใจ เพราะนอกจากประสิทธิภาพที่ไม่ด้อยกว่ากันแล้ว ราคายังทำให้เข้าถึงได้ง่ายกว่า แน่นอนว่าการเลือกซื้อเครื่องบินรบไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาหรือสมรรถนะเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องพิจารณาถึงระบบการบำรุงรักษา ความร่วมมือทางทหารและการสนับสนุนด้านอะไหล่ซึ่งจีนก็พยายามนำเสนอแพ็กเกจการสนับสนุนแบบครบวงจร เพื่อดึงดูดลูกค้าต่างประเทศที่กำลังมองหาทางเลือกนอกจากรัสเซียและสหรัฐอเมริกา หากเปรียบเทียบกับ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ที่เป็นต้นแบบ J สิบเอ็ด จะมีความได้เปรียบในเรื่องการผลิตจำนวนมากภายในประเทศจีนเอง ทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำกว่าและสามารถปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของลูกค้าได้ดีกว่า ในขณะที่ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ต้นฉบับอาจมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า และต้องพึ่งพาอะไหล่จากรัสเซียเป็นหลัก เมื่อมองในแง่ยุทธศาสตร์การที่จีนมี J สิบเอ็ด อยู่ในกองทัพจำนวนมากทำให้กองทัพอากาศจีนมีขีดความสามารถในการป้องกันและโจมตีที่สมดุล ถือเป็นการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้และพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางน่านฟ้า J สิบเอ็ด ถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างกำลังรบที่สามารถแข่งขันกับประเทศมหาอำนาจอื่นๆได้ นอกจากนี้ J สิบเอ็ด ยังถูกใช้เป็นพื้นฐานในการพัฒนารุ่นที่ทันสมัยกว่าอย่าง J สิบหก และ J ยี่สิบ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถพัฒนาเครื่องบินขับไล่ชั้นสูงได้เอง การมี J สิบเอ็ด จึงไม่ใช่เพียงการเสริมแกร่งให้กองทัพ แต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยีของจีนเองด้วย สำหรับประเทศไทยการพิจารณาเครื่องบินรบใหม่ๆมักจะเน้นไปที่ความคุ้มค่าและความเหมาะสมกับยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ซึ่งถ้ามองในแง่ราคากับสมรรถนะ J สิบเอ็ด ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย แต่ก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องระบบการฝึก ความเข้ากันได้กับระบบของประเทศ และการเมืองระหว่างประเทศด้วย โดยสรุป Chengdu J สิบเอ็ด คือเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานระหว่างพลังการรบ เทคโนโลยีสมัยใหม่และราคาที่สามารถแข่งขันได้อย่างลงตัว มันอาจไม่ใช่เครื่องบินที่ดีที่สุดในโลก แต่ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าที่สุดในด้านราคาและประสิทธิภาพ และแน่นอนว่าการปรากฏตัวของมันได้เปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารในเอเชียไปไม่น้อย และนี่คือรีวิวสมรรถนะและราคาของ Chengdu J สิบเอ็ด หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวต่อไป เจอกันใหม่ในตอนหน้า